ทั้งคันนี้จะใช้งบประมาณในการแต่งกี่บาทนะ ตอนนี้ก็ได้ใส่ท่อเจมนะครับ ก็รอฟังเสียงท่อนะครับว่าจะเป็นเสียงยังไงนะ ใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการแต่งเวฟ 110i คันนี้ ทรงแบบนี้เลยนะ ก็โอเค ก็กดกัน
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize.
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับแจ๋วเกิน
ตอนนี้ก็จะมาอัปเดตเป็นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำเช้งเต็มระบบแล้วนะ ตอนนี้ก็ได้ใส่ท่อเจมด้วย ก็มาดูกันว่า เวฟ110i ตัว 2020 จะเป็นทรงแบบไหนนะแล้วก็เสียงท่อจะดังแบบไหนก็ไปชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่อาร์มย่นแล้ว ก็ จะมาบอกราคาทั้งหมดของคันนี้นะ ที่ผมได้แต่งไปสำหรับคนที่แบบ อยากแต่งตามหรือเป็นแนวทางให้ก็ได้นะโอเค ก็ไปดูรีวิวกัน เมียวนี่ก็เป็นสีมองนะ <laughs> โอเค ไปดูกัน และนี่ก็เป็นบังเงินโฉมปัจจุบันนะครับ ก็มาดูกันว่าทั้งคันนี้นะจะใช้งบประมาณในการแต่งกี่บาทนะ ตอนนี้ก็ได้ใส่ท่อเจมนะครับ ก็รอฟังเสียงท่อนะครับว่าจะเป็นเสียงยังไงนะ อันนี้ก็เป็นรถลูกเดิมลงแคมเฮงสุพรรณ ก็มาดูกันว่าทั้งคันจะแต่งไปกี่บาทนะครับหน้าครับ ชุดหน้าก็จะเป็น เริ่มจากล้อนะ ก็จะเป็นขอบโยโกนะครับ เป็น 1.2 ชิ้นนี้จัดมาที่900นะครับ บวก แล้วก็จานหน้าจะเป็น140 บาท สั่งใน Shopee นะครับ เหมือนกันกับล้อ แล้วก็บวกน็อตตัวละ25 บาท101พอดี4ตัว แล้วก็จะมียางเนี่ยซื้อมาน่าจะเส้นละ200นะครับ ก็ เส้นหน้าก็200บวกยางในอีก100แล้วก็ค่าสารก็ประมาณ150ค่าสารนะผมจะบวกไปหน้าหลังเลย ก็รวมซี่ด้วยนะซี่หน้าด้วย ก็บวกไป500นะครับ อันนี้คือหน้าหลังแล้วนะค่าสารด้วยแล้วก็ซี่ด้วย ชุดหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เท่านี้แหละ ก็มาดูกันว่าจะ ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ในการแต่ง ก็ไปรวมชุดหลังต่อเลย แล้วก็อีกชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้อยู่ที่200นะครับ รวมส่งแล้ว200แล้วก็น็อตตัวละ50 บาท ก็จะเป็น300นะครับ บวกไป300โอเค ต่อมาก็จะเป็นชุดหลังทั้งหมดนะ ชุดหน้าก็หมดแล้วประมาณนั้น แล้วก็รวมเบาะเลยนะ เบาะเป็นเบาะแสงนะครับ ชิ้นนี้จัดที่ประมาณ190 บาทรวมส่งนะ นี่ โอเคแล้วก็ชุดหลังนะครับชุดหลังก็จะเป็นอาร์มย่นจัดมา 1,100 ต่อมาจะเป็นหูเยื่องโชคนะก็ประมาณ280ข้อโหลดอยู่ที่150แล้วก็มีน็อตนี่จะตัวประมาณละ จำไม่ได้นะน่าจะตัวประมาณละ50 บาท ก็มี4ตัวก็200โอเคมาต่อเลยก็จะมี ยางในนะครับยางในก็บวกอีก100แนะนำนะสำหรับคนที่จะสั่งอาร์มย่นมาก็ต้องมีเพลาหลังใหม่เพิ่มอีกประมาณ100 100บวกอีก100โอเคก็ประมาณนี้นะครับเอ้ยลืมอย่างหนึ่งคือดุมย่อหน้าหลังนะครับผมก็สั่งมาที่ 1,300นะครับรวมส่งแล้ว 1,300 เอ้ยไม่ใช่ 1,300 นี่ผมหน้าหลังนะหน้าหลัง ดุมย่อหน้าเอ้ยดุมย่อหลังก็ประมาณนี้ ก็ลื่นอยู่นะ อันนี้คือหน้า อันเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ เป็นแบบดำนะ ก็อยู่ที่ 1,300 บวกสเตอร์ ก็ซื้อใหม่นะสเตอร์ก็อยู่ที่ประมาณ140 140เบอร์28นะครับสเตอร์28ฟัน แล้วก็โซ่เป็นโซ่เดิมตัดนะครับให้มันเช้งประมาณนี้ให้มันย่น โอเคแล้วก็จะมีน็อตจะเป็นน็อตนี่ ก็บอกอีก100ก็ได้ ก็ประมาณนี้ ก็อันอย่างสุดท้ายนะครับก็ที่ขายไม่ได้แล้วนี่ก็เป็นท่อที่ยืมเพื่อนมาใส่นะครับก็ใส่ได้นะเป็นของเวฟตัวเก่านะครับมันก็จะทรงประมาณนี้ เป็นท่อลูก53นะครับท่อเจม ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 2,400 นะครับ 2,400 นี่ 2,400 โอเคก็หมดชิ้นแล้วนะครับสำหรับการแต่ง ก็จะได้ทรงแบบนี้เลยนะถ้าใครอยากแต่งก็สามารถจับตามได้นะครับก็ไปดูว่า ทุกชิ้นที่เราแต่งไปจะหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ไปดูกัน อันนี้ก็เป็นราคาทั้งหมดนะครับที่เราแต่งก็จะมาดูกันว่ามันจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการแต่งเวฟ 110i คันนี้ ทรงแบบนี้เลยนะก็โอเค ก็กดกัน โอ้ ก็อยู่ที่ 8,800 นะครับสำหรับ การแต่งบักเงินของเรานะก็อยู่ที่งบประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคนที่แบบ ถามมันเข้ามาว่าอยากแต่งทรงนี้ต้องใช้งบเท่าไหร่นะนี่ก็เห็นปะผมใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายนะครับ นี่ ก็โอเค ก็มาบอกอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่อยากแบบจัดทรงนี้แต่งบประหยัดนะครับก็เราจะมาลบให้ดูว่าเราต้อง ไม่ต้องซื้ออะไรบ้างที่มันไม่จำเป็นนะครับสำหรับการจัดทรง แบบนี้นะ ก็อันนี้เราคิดได้ประมาณ 8,800 เราก็จะเอาไปลบ 2,400 นะคือท่อ ท่อนี่เรายังไม่เท่าไหร่นะ ลบไปก็จะ เหลือ 6,400 ลบท่อแล้วนะท่อเรามีท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมยังได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ดุมหน้าตัดออกอีกประมาณ200 300ก็ได้ ลบ300เพราะละของเดิมมันก็ดีนะของเดิมมันดีอยู่เราไม่ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยน แล้วก็อีกอะไรอีกเนาะมันก็ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณที่ใช้ก็ประมาณ 6,000 บาทนะครับสำหรับคนที่อยากจัดทรงแบบนี้แล้วก็ค่าสารอะไร 400-500 นี้ก็ลบอีกนั่นแหละ ก็ลบอีก 500-600 ก็จัดสภาพอย่างนี้ก็ 5,000 ก็น่าจะได้นะครับไม่ต้องล้อโยโกก็ได้อะล้อบันไซหรือเดวิลก็ใช้กันทั่วไปนะครับก็งบประหยัด ก็นี่แหละ ก็อยู่เลยนะ 5,000 บาทคืองบประหยัดแล้วในการจัดสภาพแบบนี้ หัวเคปล่าก็หัวเดิมก็ได้ประมาณนี้ 5,000 บาทนะครับอันนี้คือผมจัดแบบอยากให้มันสุดไงจัดทั้งทีต้องให้มันสุดเพื่อช่อง Darkeyes เนาะนี่อาร์มย่นอาร์มยืดผมก็อยู่นี่ เมื่อกี้นะผมได้ไปลงสเตอร์เป็น26นะครับก็นี่เลยเล็กจัดบอกเลย นี่สเตอร์ผมก็มีเยอะนะอีกหนึ่งผมก็ขายให้น้องละเบอร์28คันนี้บอกเลยว่าแรงนะครับเดี๋ยวจะวิ่งให้ดู EP หน้านี่แหละ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าจะวิ่งได้กี่ G นะก็ฝากติดตามรับชมบักเงินด้วย ผมก็จะแต่งให้สุดๆนะแต่ละอย่างแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆว่าการแต่งแบบนี้ควรทำยังไงบ้างก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสายวาทุกคนนี่ก็อย่าลืมเน้นๆเลยสติ๊กเกอร์ Darkeyes ไปแล้ว เรารอเลยบอกเลยทุกคนก็มาสั่งกันเยอะๆนะครับไปแล้ว ก่อนอื่นเลยก็ฝากอุดหนุนสติ๊กเกอร์ Darkeyes ด้วยครับก็มี2แบบให้เราเลือกนะก็มีแบบ Darkeyes แบบนี้แล้วก็แบบแก้วนะก็สั่งได้ที่ Facebook เทิดแมนสกลนะครับนี่ อะไร40 บาทนะมีปลายทางก็สั่งได้ที่ Facebook เลยก็โอเคสำหรับท่อเจมเวฟ110i ตัว 2020นะครับเราก็จะมาฟังเสียงท่อกันนะว่าจะเสียงยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อลูก53นะครับก็มาใส่ลูกเดิมลงแคม โอเคนี่ท่อเจมก็ประมาณนี้นะครับ เป็นของตัวเก่านะผมก็เอามาใส่ได้ประมาณนี้นะครับก็ดูทรง นี่ความห่างมันก็จะห่างออกนิดนึงนะเพราะว่ามันจะติดตรงนี้ มันก็ไม่ติดนะเห็นปะ ก็โอเคก็ไปฟังเสียงท่อกัน ลูกเดิมนะลูกเดิมประมาณ47แต่เป็นท่อลูก53นี่เสียงเดินเบาก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาเบิ้ลกัน ก็ถือว่ารัวๆนะแน่นดีถือว่าใช้ได้เลย โอ้ ยังชอบทุกคนเสียงยังเพราะอ่ะ แสบดาก วันนี้นะผมก็จะมา วัดระหว่าง ตัว 2019 แล้วก็ 2021 นะครับ อันนี้ก็เป็นแคมของอะไรครับ แคมเต้าหู้นะครับ นี่ เต้าหู้แปดเลี้ยว เป็นดุมย่อเหมือนกันครับ ท่อสูตร อันนี้ท่อเจม VS ท่อหนูนะครับ เป็นดุมย่อสเตอร์ ของตัว 21 นะครับ ก็จะเป็นสเตอร์ 14 26 นะครับ ถือว่าเล็กมาก นี่เป็น arm ย่น อันนี้ก็เป็น arm ยืดนะครับ เป็นสเตอร์ 14 27 นะครับ arm ยืด